โอเค สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PongsadhornCh นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Online Server Class สามกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับอาชีพ Super Novice นั่นเองนะครับ ก็ <coughs> เดี๋ยวในวันนี้นะครับก็จะมารีวิวไอเทม ในส่วนของ Shadow นะครับผมที่น่าจะเป็นของดีที่สุดนะครับสำหรับ Super Novice สายเวทนะครับ นั่นก็คืออ่า ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ อ่ามันอยู่ในส่วนของ Shadow นะครับ นั่นก็คือ Set Super Magic Shadow Armor นะครับ ก็ อ่ามันมี Armor Shield แล้วก็ Shoe แล้วก็สามส่วนนี้นะครับที่ เข้ามาเอ่อสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ผมครั้งก่อนก็รีวิวในส่วนของโล่ไปเนาะ อ่าคุณสมบัติอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูคุณสมบัติของทุกทั้งสามส่วนอีกทีหนึ่งละกันนะครับ ผมก็เดี๋ยวเริ่มในส่วนของเสื้อก่อนเนาะก็ Super Magic Shadow Armor นะครับ ก็ให้ damage ของ skill Firebolt Cold Bolt แล้วก็ Lightning Bolt นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทุกๆสอง ขั้นอัปเกรดนะครับ ให้ความแรงเพิ่มเติมอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ อย่างของผมบวกเก้านะครับ ก็ สี่แปดสามสอง สี่เก้าสามหก แล้วก็สามสิบหกใช่ไหม สามสิบหก บวกกับอีกสิบก็เป็น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้มานะฮะแล้วก็ ในส่วนของเอาเอาเป็นรองเท้าก่อนละกันรองเท้านะครับผม Super Magic Shadow Shoe นะครับ ก็ให้ damage ของอ่า skill Storm Gust Lord of Vermilion นะครับผม Heaven Drive แล้วก็ Meteor Storm สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ทุกๆสองขั้นก็ให้อีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะฮะ แต่ว่าเปลี่ยน skill นั่นเองนะครับผม ก็ในส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนโล่นะครับ ก็ ให้ damage ทางเวทมนต์นะครับผมในธาตุของ Neutral เนาะ Water Wind Earth Fire นะครับ หรือก็คือไร้ธาตุ น้ำ ลม แล้วก็ดิน แล้วก็ไฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าบวกเจ็ดก็ให้อีกห้านะครับ แล้วก็ถ้าบวกเก้านะครับ ก็ สามารถใช้ skill Gravity นะครับผมอย่างที่บอกไปครั้งก่อนนะครับ ตามเลเวล skill ของ Water Ball ที่เราเรียนรู้นะครับ อย่างผม เรียนเวลห้านะครับ Gravity ก็ได้ที่เลเวลห้าเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับเมื่อใส่ครบสามส่วนนะครับก็ส่วนเสื้อส่วนโล่แล้วก็ส่วนรองเท้านะครับ สามารถใช้ skill Lucky Cast นะครับเวลห้าได้ก็ skill Double Cast นั่นแหละนะครับผมที่ไล่แล้วโอกาสโบ ออก double นะครับก็รู้สึกเวลห้ามีโอกาสออกที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช่ไหมเนี่ยนะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าระยะเวลาสั้นนิดนึงก็คล้ายๆพอๆกับ skill แม็กนินะฮะก็ประมาณเก้าสิบวินะครับหรือหนึ่งนาทีครึ่งนั่นเองนะฮะ ก็เพิ่ม damage เพิ่มเติมนะครับของ skill Firebolt Cold Bolt Lightning Bolt Storm Gust Lord of Vermilion Heaven Dice อ่า Meteor Storm นะครับเท่ากับ สองเท่าของผลอัปเกรดรวมกันนะครับผม เนาะก็ อ่า เนี่ยสามอัน รวมกันนะครับผม แล้วก็ถ้าใส่คู่กับอ่า Super Novice Shadow Weapon เนาะก็เจาะ M D E F นะครับผม ครับก็เริ่มต้นให้ สี่สิบ นะครับแล้วก็ ผลรวมเพิ่มเติมตามอัตราการตีบวกอย่างผม เก้าสิบเก้า ก็ สิบแปด นะครับบวกเข้าไปอีกก็เป็นเจาะ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ไป combo กับ ประดับโนวิดนะครับผมที่เจาะ ห้าสิบ เนาะ เจาะ ห้าสิบ ก็รวมกันเป็น หนึ่งร้อย พอดีนะครับผม อย่างตัวนี้นะครับผมก็ของผม เซต เก้าเก้าเก้า ก็ ยี่สิบเจ็ด แล้ว ยี่สิบเจ็ดคูณสอง ก็ ห้าสิบสี่ นะครับเพิ่ม damage เพิ่มเติมมาอีก ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ เพื่ออาจจะเอ๊ะมันเพิ่มเยอะไหมอะไรยังไงโอเคเดี๋ยวมาลอง test ให้ดูนะครับว่าเอ้ย damage เป็นเป็นยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนในส่วนของเสื้อกับ รองเท้านะครับเปลี่ยนทีละชุดเนาะ อ่ะผมใส่เป็น เซตเดิมแล้วกันนะครับปึ๊บ อ่ะทุกที่ผมจะใส่เป็น Magical Shadow Armor กับ Aureus นะครับ ก็เดี๋ยวบัฟแป๊บหนึ่ง โอเค damage ของ Fireball นะครับ เนี่ยปกติก็ เก้าหมื่น นะครับ ก็ประมาณ เก้าหมื่น กว่านะฮะ เก้าหมื่นสอง เก้าหมื่นหก อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ เก้าหมื่นหนึ่ง บ้างนะครับ โอเค แล้วเราก็เปลี่ยนในส่วนของเสื้อนะครับผม ซึ่งเพิ่ม damage ของ skill พวกนี้นะฮะ ใส่เข้าไป โอเค damage ขึ้นแสนนะฮะ อันนี้ใส่แค่เสื้ออย่างเดียวก่อนเนาะ ยังไม่ได้ใส่ครบนะ อ่ะ ตกมา เก้าหมื่น บ้างนะครับ แต่ก็เพิ่ม cap ของ damage ขึ้นไปเนาะ โอเค ต่อมาเดี๋ยวรอของ skill เอาผมเอาเป็นตัวแทนเป็น Lord of Vermilion ละกันนะครับผม เพราะว่าตัวอื่นยังไม่ได้อัพเนาะ ก็ยิงเข้าไปปุ๊บ ประมาณ ห้าหมื่น นะครับผม โอเค หลอดปกติก็ประมาณ ห้าหมื่น นะครับ แล้วผมใส่ส่วนรองเท้าเข้าไปนะฮะ ที่เสริม damage เนาะ ชึบ ปึ๊บ ขึ้นมา หกหมื่น นะฮะ โอเค ก็จาก ห้าหมื่น ขึ้นมาเป็นประมาณ หกหมื่น กว่าๆนะ แล้วถ้าเราใส่ครบสามส่วนล่ะ โอเค อันนี้ใส่ครบแล้วนะ อ่ะ Lucky Cast มานะครับผม เมื่อกี้หายไปเนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะฮะ เอาเป็น skill ไฟบอล ไฟโบก่อนละกันนะครับ ยิงเข้าไปนะครับ ขึ้นมาเป็นแสนสองนะฮะ จาก เก้าหมื่น แล้วก็ หนึ่งแสน เนาะ แล้วก็ขึ้นมาเป็นประมาณแสนสองกว่า โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองใช้ Lucky Cat นะครับผม เนี่ยเห็นไหม มันจะติด double นะ อ่ะ เนาะ โอเค ก็น่าจะเห็น damage ของไฟโบขึ้นมานะ พวกตระกูลโบเอาเป็นตัวแทนเป็นไฟโบแล้วกันนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ skill Lord of Vermilion เนาะ โอ้ เก้าหมื่นนะฮะ เกือบแสน นะ แปดหมื่นเก้าหมื่นนะครับขึ้นมาค่อนข้างเยอะ อืม ประมาณนี้นะฮะ โอเคแล้วก็ skill Gravity นะครับผม damage ก็ไม่แย่นะ เป็น เสียอย่างเดียวคือ อ่า cooldown มันนานเนาะ ครับ ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ โอเคก็น่าจะเห็นภาพนะครับว่าเอ้ยดัน damage ได้ประมาณไหนอะไรยังไงนะครับก็ในส่วนของ skill Firebolt นะผมที่ทดลองไปเนาะถ้าใช้เซตปกติเนี่ยของผมก็ยิงประมาณ เก้าหมื่น เก้าหมื่น นิดๆจนถึงแสนเกือบแสนนะฮะแล้วก็ พอใส่เป็นแค่เสื้อนะครับผมในส่วนของเสื้อเนาะ อ่ะเสื้อ Super Magic เนี่ยก็ขึ้นมาประมาณแสนกว่านะครับผมแสนแล้วก็เก้าหมื่นปลายๆนะฮะอยู่ช่วงนั้นแล้วก็ พอใส่ครบเซตปุ๊บก็โดดขึ้นมาเป็นแสนสองนะครับผม ในส่วนของอ่า skill เอาเป็นตัวแทนของ skill Lord ละกันเนาะเอา Lord of Vermilion เป็นตัวแทนนะฮะก็ ยิงปกติอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น เนาะ แล้วก็พอใส่แค่รองเท้าก็ขึ้นมาประมาณเป็น หกหมื่น หกหมื่น นิดกว่าๆนะฮะ หกหมื่นห้า หกหมื่นหก อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วพอใส่ครบเซตปุ๊บก็อย่างที่เห็นนะผมขึ้นมาประมาณ ถึง แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น ได้เลยนะครับผมก็ดันขึ้นมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับในการลองทดสอบให้เพื่อนๆเห็นนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับมันน่าจะเป็น Shadow ที่ดีที่สุดสำหรับ Super Novice สายเวทแล้วนะครับผมก็ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเริ่มมีคนตีหรือยังนะครับตอนผมหานี่คือหาไม่ได้เลยนะต้องจำใจ <laughs> ซื้อค้อนบวกเก้ามาเคาะเองนะฮะเพราะว่า ไม่กล้าสุดเสี่ยงนะฮะก็เลยเออเอาไม่เป็นไรนะฮะก็ทำไว้แล้วก็ใช้ยาวๆละกันนะครับผมอย่างผมก็เออเดี๋ยวใช้ Shadow เซตนี้ยาวๆเลยละกันนะครับผมเออแต่ว่า อ่า มันใส่ได้ตอนเวลเก้าสิบเก้านะครับผมน่าเสียดายเนาะน่าจะใส่ได้ตั้งแต่ต้นๆนะฮะ แต่มันใส่ได้เก้าสิบเก้าก็ไม่เป็นไรนะฮะก็โอเคอยู่นะครับ ก็พอเปลี่ยนอ่าเป็น เอ็กซ์ เท็น ก็สามารถใส่ได้เนาะแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็เป็นอ่า ถุงมือเนาะถุงมือ Super Novice ก็โล่ Super Novice ไปก่อนละกันนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง PongsadhornCh นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับหรือใครเข้ามารู้สึกเอ๊ะยังไม่ใช่ยังไม่ชอบ ไม่เป็นไรนะฮะอย่างน้อยเข้ามาผมก็ดีใจแล้วนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่นะ